สวัสดีครับ วันนี้นะครับเที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสองนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปกันแบบ one day trip นะครับเป็นไปเที่ยวกันแบบกลุ่มนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬานะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นการเดินทางกันที่สถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่นะครับแล้วก็จะไปจบลงที่สถานีรถไฟมหาชัยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ไปครับไป
สมุทรสาคร เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย เป็นจังหวัดชายทะเล ตั้งอยู่ปากแม่น้ำท่าจีน อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้รับการจัดตั้งตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรสาคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ก็วันนี้ขออนุญาตทุกท่านเนี่ยเป็นสื่อประชาสัมพันธ์นะจังหวัดสมุทรสาครนะว่าสมุทรสาครมีอะไรน่าเที่ยวกันบ้างนะคะอ่ะ
สำหรับในตอนนี้ เราจะมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครแบบ One Day Trip ในโปรแกรมเที่ยววันเดียววันดีที่สมุทรสาคร ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสาคร
วันเดียวเที่ยวสมุทรสาครสวยหล่อปังปังเฮ้ โอเค ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นการท่องเที่ยวโดยรถไฟแบบ one day วันเดียว ที่จะนำพวกเราไปสัมผัสกับแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับเพื่อนๆท่านใด สนใจสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Page On The Way Samut Sakhon ทำตามกติกาในการสมัคร และติดตามผลการคัดเลือกได้เลยครับ กลุ่มเรานัดเจอกันที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ที่ไม่ไกลจากวงเวียนใหญ่มากนัก เป็นสถานีรถไฟที่ให้บริการรถไฟท้องถิ่นในระยะทางสั้นๆ ไปยังสถานีปลายทางที่สถานีรถไฟมหาชัย ที่ตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง และมีจำนวนขบวนรถไฟเดินทางไปกลับ สิบเจ็ด เที่ยวต่อวัน สามารถตรวจสอบเวลาเดินทางได้ที่ Facebook Page สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ซ่อนตัวอยู่ภายในอาคารโดยรอบที่เป็นร้านค้า ตลาด บ้านเรือน และถนนเล็กๆ ที่วิ่งขนานไปกับทางรถไฟ ให้บรรยากาศแบบสถานีรถไฟโบราณเลยครับ ทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยครับ เพื่อนๆท่านใดอยากย้อนเวลาสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เราแนะนำให้ลองมาชมสักครั้งครับ ได้อารมณ์แบบนั้นจริงๆเลยครับ
ครับและตอนนี้ก็ได้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วนะครับ รถไฟของเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สถานีวงเวียนใหญ่นะครับ ปลายทางของเราคือสถานีมหาชัยนะครับสำหรับที่มหาชัยจะมีอะไรเป็นที่เที่ยวบ้างนะครับ ตามผมไปเลยครับไป
เราเริ่มต้นทริปด้วยการนั่งรถไฟ สายแม่กลอง เป็นขบวนรถไฟดีเซลราง ที่เดินรถจากฝั่งธนบุรี ผ่านจังหวัดสมุทรสาคร สิ้นสุดที่จังหวัดสมุทรสงคราม เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีระยะทางทั้งสิ้น หกสิบหกจุดเก้า กิโลเมตร ประกอบด้วยเส้นทางสองช่วงด้วยกันครับ ได้แก่ ช่วงแรกจากสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ถึงสถานีรถไฟมหาชัย ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตร ผ่านสถานีต่างๆทั้งสิ้น สิบเก้า สถานี ใช้เวลาเดินทางตลอดสายประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งราคาถูกมากๆครับ เพียง สิบ บาทเท่านั้น กลุ่มของเราจะใช้เส้นทางนี้ครับ และช่วงที่สอง จากสถานีรถไฟบ้านแหลม ถึงสถานีรถไฟแม่กลอง ระยะทาง สามสิบสามจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร เส้นทางนี้จะผ่านตลาดร่มหุบด้วยครับ ไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวให้ชมครับ โดยระหว่างช่วงที่หนึ่งที่สถานีมหาชัย ฝั่งมหาชัย กับช่วงที่สองที่สถานีบ้านแหลม ฝั่งท่าฉลอม จะไม่มีเส้นทางรถไฟเชื่อมถึงกันครับ ผู้โดยสารจะต้องลงจากขบวนรถ และเดินเท้าไปขึ้นเรือข้ามฟาก ข้ามแม่น้ำท่าจีน เพื่อไปต่อรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่สถานีบ้านแหลมครับ สำหรับในทริปนี้ เราจะไปเยี่ยมชม ห้า แลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรสาครกันครับ เริ่มต้นที่ แลนด์มาร์คแรก ตลาดมหาชัย ตลาดขนาดเล็ก ที่มีปลาสด กุ้ง ปลาหมึก ปู และผลิตภัณฑ์อาหารทะเล แลนด์มาร์คที่สอง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สักการะเจ้าพ่อวิเชียรโชติ ซึ่งแกะสลักด้วยไม้โพ แลนด์มาร์คที่สาม ศาลพันท้ายนรสิงห์ อนุสาวรีย์แห่งความซื่อสัตย์ แลนด์มาร์คที่สี่ จุดชมวิวปลาโลมาสะพานแดงสมุทรสาคร จุดชมวิวริมฝั่งทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาคร และแลนด์มาร์คที่ห้า ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร หรืออควาเรียมสมุทรสาคร ไปชมอุโมงค์ปลากันครับ จะเป็นอย่างไรและสวยงามขนาดไหน ตามไปชมกันได้เลยครับ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟมหาชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ตามเลยครับไปผมมา one day trip นะครับที่อำเภอมหาชัยนะครับ จังหวัดสมุทรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ กับสำนักงานการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็กีฬาของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งวันนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ
สวยหล่อปังปังนะคะ
ตามไปชมกันเลยครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่
สวยหล่อปังปังนะคะอยากให้สัญญาณสามสี่เอ่อสอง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 สามสี่
หน้าสถานีรถไฟมหาชัยครับ
พอปังปังแล้วก็เฮ้ เฮ้เฮ้แล้วก็เฮ้เฮ้แล้วก็ bye bye อย่างนี้นะคะ
ตลาดมหาชัย ตลาดชื่อดังที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ในตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร มีขายทั้งอาหารทะเลสด กุ้ง ปลาหมึก ปู ปลาทู อาหารแห้งแปรรูป กุ้งแห้ง ปลาหมึกแดดเดียว ปลาแห้ง ไปจนถึงผักผลไม้หลากหลายชนิด ที่สำคัญ ราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นตลาดปากอ่าวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ได้ครับ อีกทั้งที่ตั้งของตลาดมหาชัย ยังอยู่ใจกลางเส้นทางการคมนาคม ทั้งรถยนต์ เรือ รถไฟ รวมถึงยังมีจุดพักผ่อนชมวิว ตรงบริเวณท่าเรือ และศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ไว้ให้พักผ่อนกันชิวๆอีกด้วยครับตลาดมหาชัยแห่งนี้ น่าจะตอบโจทย์สายกินอย่างเราๆแน่นอนครับ สำหรับใครอยากได้อาหารทะเลสดๆ ขับรถมาไม่ไกลนัก แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลยครับ ตลาดมหาชัย เปิดตั้งแต่เวลาตีห้าถึงหกโมงเย็นทุกวันครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แลนด์มาร์คแรกนะครับของการมาสมุทรสงสมุทรสาครในทริปนี้นะครับ ที่นี่นะครับคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับข้างในจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เราสักการะบ้างนะครับตามประเมินเลยครับ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร มีชื่อเดิมที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สาม พระราชทานนามว่า ศาลเทพเจ้าจอมเมือง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ติดกับท่าเรือข้ามฟาก สร้างแทนศาลเดิมประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณทางเข้า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เราจะสะดุดตากับโคมเต็งลังบนหลังคา เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง รวมถึงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และมังกรแดนสาคร สื่อถึงความสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ ภายในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครแห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อวิเชียรโชติซึ่งแกะสลักด้วยไม้โพ มีลักษณะคล้ายองค์พระสยามเทวาธิราช มีความสูงประมาณหนึ่งศอกเศษ จากนั้นปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์ทับอีกชั้นหนึ่ง อยู่ในท่าประทับยืน บนเกี้ยวซึ่งแกะสลักอย่างประณีต เป็นที่เคารพสักการะของชาวสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะชาวประมงและคนไทยเชื้อสายจีน จะมีความเชื่อถือศรัทธามาก ก่อนออกเรือหาปลาและเริ่มค้าขาย จะต้องมีการจุดประทัดเป็นการเซ่นไหว้สักการะทุกครั้งหากเดินไปด้านหลังของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จะพบกับ ซุ้มทรงจตุรมุขยอดปราง ภายในเป็นที่ประดิษฐาน เสาหลักเมืองสมุทรสาคร ซึ่งเป็นเสาหลักเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายในบริเวณซุ้มจตุรมุขยอดปราง ด้านหลังจะมีศาลพระสังกัจจาย ภายในตรงทางเข้าศาลประดิษฐานพระแม่กวนอิม ด้านในประดิษฐานพระพุทธชินราช พระสังกัจจาย และหลวงพ่อโสธร โดยทุกปีจะมีการจัดงานแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่แห่เจ้าพ่อหลักเมืองทางน้ำในช่วงวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าตามปฏิทินจีนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เปิดให้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันเป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ